ก็กลับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมช่องส่องเหรียญไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ กลับมาพบกับเอ่อเงินพดด้วงกันบ้างนะครับ ซึ่งที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับก็คือ พดด้วงของรัชกาลที่สองนะครับ ก็จะเป็น พดด้วงที่ประทับตราครุฑนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูรูปนิดนึงก่อนอ่านี่ก็จะเป็นพดด้วงที่ประทับตราครุฑนะครับ ซึ่งครุฑนี้เป็นตราประจำรัชกาลนะครับของรัชกาลที่สองแล้วก็จะมีจักรด้วยนะครับ ซึ่งเป็นตราประจำแผ่นดินนะ สาเหตุที่มีรูปครุฑนะครับเป็นตราประจำรัชกาลของรัชกาลที่สองนะครับก็เพราะว่า พระนามเดิมของพระองค์นะครับก็คือฉิมนั่นเองนะครับอันหมายถึงพระยาครุฑในวรรณคดีไทยนะครับซึ่งประทับอยู่ที่วิมานฉิมพลีครับพระราชลัญจกรของรัชกาลที่สองก็เลยเป็นรูปครุฑยุดนาคนะครับแล้วก็พดด้วงของรัชกาลที่สองเองก็เลยเป็นรูปครุฑเช่นกันนะครับ รูปครุฑของรัชกาลที่สองนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าเป็นรูปครุฑที่เหมือนกับคล้ายๆกับคนนะครับ แล้วก็มีมีศีรษะนะครับยืนแยกขาออกนะครับแล้วก็มีแขนสองข้างเนี่ยยกขึ้น นะครับคล้ายๆกับกากบาทนะครับคล้ายๆกับเครื่องหมายกากบาทเนาะ ไม่ทราบเห็นชัดกันหรือเปล่าเออประมาณนี้นะครับ แล้วก็ รูปครุฑนี้ก็จะอยู่ในกรอบคล้ายกับหยดน้ำนั่นเองนะครับส่วนตราจักรนั้นนะครับก็เป็นตราจักรที่เริ่มแรกนะครับก็อิงมาจากรัชกาลก่อนนะครับก็จะมีอยู่แปดใบด้วยกันนะ แล้วก็ต่อมาก็จะลดเหลือเจ็ดใบนะครับแล้วก็หกใบตามลำดับนะครับแล้วก็จะมีจุดอยู่ตรงกลางครับ สำหรับพดด้วงนะครับตาครุฑนี้นะครับเท่าที่เห็นขายกันในกลุ่มเฟซนะครับก็ขึ้นกับสภาพด้วยครับว่าสภาพดีไหมนะครับถ้าสภาพดีนะครับดวงตราทั้งสองดวงตรานี้ยังชัดนะครับก็ราคาก็อาจจะสูงมากอาจจะถึง ห้าพัน บาทก็ได้ถ้าสวยมากๆนะครับ ก็ถามว่าก่อนจะจบกันไปต้องถามว่าเอกสารอ้างอิงผมเอามาจากไหนนะครับก็เอามาจากคู่มือพิจารณาคัดแยกดวงตราบนเงินพดด้วงในสมัยอยุธยาและรัตนโกสินทร์ที่ได้รับมอบจากสำนักบริหารเงินตรากรมธนารักษ์ครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้ความรู้ไปแล้วนะครับไม่มากก็น้อยเกี่ยวกับเรื่องดวงตราครุฑนะครับพดด้วงครุฑนี้นะครับ ของรัชกาลที่สองนี้นะครับก็เอาไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ